สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะตาลจะมารีวิวผลิตภัณฑ์ของ Vichy นะคะ ซึ่ง หลายๆคนเนี่ยไม่รู้ว่าจะใช้ยังไง แล้วก็ไม่รู้ว่ามันดียังไงนะคะ จริงๆตัว Vichy เนี่ยมันจะมีตัวเด่นของเขาก็คือตัวในเรื่องของความกระจ่างใส นะคะ วันนี้ตาลจะมาแนะนำเลย มาเห็นอยู่บนโต๊ะเนี่ยอาจจะมีหลายตัว แต่ถ้าแนะนำสำหรับเริ่มต้นจะมี2ตัวที่ตาลแนะนำเลยนะคะ ก็คือ2ตัวนี้นะคะ คือตัวมันจะมี Vichy มันจะมีตัวแถบแดงกับไม่มีแถบแดงเนาะ ตัวไม่มีแถบแดงเนี่ยตาลแนะนำเลยสำหรับใครที่เริ่มต้นที่ต้องการจะใช้ Vichy กลุ่มนี้เนี่ย <coughs> จะเหมาะกับคนที่อายุแบบประมาณ 30 อัพอะจะเหมาะมากนะคะ เพราะว่ากลุ่มนี้เนี่ยผิวเขาจะเริ่มหมองคล้ำ บางคนเนี่ย <coughs> ใช้หน้าจอเยอะ ดูหน้าจอเยอะ หรือว่าอยู่กับคอมเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วหน้ามันหมองคล้ำ แล้วเราไม่ค่อยได้บำรุงนะคะ ตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการปรับผิวกระจ่างใส แล้วก็ซึมลึกบำรุงไปถึงเซลล์ผิวชั้นลึกนะคะ แล้วก็ช่วยทำให้ผิวเนี่ยฟื้นฟูเปล่งปลั่งขึ้นนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ตาแนะนำเลยสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องของผิวหมองคล้ำ แล้วก็ไม่ค่อยกระจ่างใส แล้วก็แบบเหมือนผิวมันอ่อนล้าอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะเหมาะมากนะคะ เพราะมันมีสารสกัดที่ช่วยในเรื่องของการสร้างปรับเซลล์ผิวเม็ดสีผิวนะคะ แล้วก็ช่วยฟื้นฟูให้ผิวกระจ่างใสอมชมพู ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นน้ำตบที่เป็นเหมือนเนื้อครีมเซรั่มนิดนึง แต่ว่าก็เวลาใช้ก็เหมือนกันก็คือตบๆลงไปบนใบหน้าหรือบางคนเนี่ยถ้าอยากผลัดเซลล์ผิวไปในตัวด้วย จริงๆมันก็จะมีตัวผลัดเซลล์ผิวด้วย ก็สามารถใส่ลงสำลีแล้วก็ผลัดเซลล์ผิวนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยบางคนเนี่ยอายุเยอะขึ้น การผลัดเซลล์ผิวของผิวจะลดลง อย่างช่วงวัยรุ่นนะคะ การผลัดเซลล์ผิวเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นทุก 14-28 วัน ก็คือผลัดไปเรื่อยๆแหละ แต่ว่าพออายุเยอะขึ้นเนี่ยการผลัดเซลล์ผิวชั้นบนเขาก็จะยากขึ้นหนาขึ้น แล้วก็ ผิวชั้นบนที่มันตายแล้วบางทีมันไม่ค่อยได้ผลัดออกไป มันก็จะหมองๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย กลุ่มนี้เนี่ยจะมีตัวช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวกลุ่ม AHA เนี่ยอยู่ด้วย แต่ก็คือจะอ่อนๆนะคะ แบบไม่ได้แรงอะไร แล้วก็อีกตัวหนึ่งอันนี้จะเป็นตัว Day Cream นะคะ ก็คือในช่วยในเรื่องของการให้ความชุ่มชื้นเช่นเดียวกันนะ มีการศึกษามีสิทธิบัตรนะคะของ Vichy เขาเลยว่าตัวนี้มันสามารถให้ความชุ่มชื้นได้ถึง 24 ชั่วโมง โดยที่ตัวนี้เนี่ยจุดเด่นคือสามารถทากลางวันได้ด้วย คือปกติครีมเนี่ยเราจะไม่ชอบทากลางวันเพราะมันจะเหนอะเนาะ บางครีมแบบหนาๆบางตัวอะไรอย่างเงี้ย แต่ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ให้ความชุ่มชื้นและยังสามารถทากลางวันโดยที่ไม่ทำให้ผิวเหนอะหนะมากเกินไปด้วยนะคะ แล้วก็จุดเด่นของเขาก็คือช่วยในเรื่องของความกระจ่างใสฟื้นฟูอีกเช่นเดียวกันนะ ก็คือมันจะมีตัวที่ช่วยในเรื่องของการปรับเม็ดสีผิวให้มันสม่ำเสมอ บางคนเป็นรอยด่างรอยดำหรือจุดฝ้ากระอะไรแบบเนี้ย ตัวนี้มันก็จะช่วยนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการให้ความชุ่มชื้นหนักๆ แล้วก็มีตัวน้ำแร่ Vichy ใส่เข้าไปด้วยอยู่แล้วนะคะ คือ Vichy เขาจะใส่น้ำแร่ของเขาอยู่แล้วแหละ ทุกตัวนะ อีกตัวหนึ่งที่ตาแนะนำถ้าสมมุติสองตัวเนี้ยตาว่าคือแนะนำเลย แต่สมมุติบางคนที่แบบชอบแบบไวๆนะ มันจะมีตัวนี้ ตัวนี้มันจะมีข้างขวดเป็นสีแดงนะคะ คือมันจะเป็นตัว Vichy ที่มี แถบสีแดงตรงนี้ไอ้ตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของผลัดเซลล์ผิวนะคะ มันจะมี exfoliating ของ glycolic acid นะคะ แล้วก็มีสารสกัดอื่นๆที่มีชาดำนะคะ ที่ช่วยในเรื่องของการแบบลดการสร้างเม็ดสีผิว แล้วก็มีตัวผลัดเซลล์ผิวนะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะแนะนำให้ใช้แค่กลางคืน เพราะอะไร เพราะตัวนี้มันผลัดเซลล์ผิวตลอด เพราะฉะนั้นเนี่ยประมาณที่เขาแนะนำมานะคือประมาณ 7 วันเนี่ยจะเริ่มเห็นเลยว่าผิวมันกระจ่างใสขึ้นนะคะ เพราะว่ามันผลัดเซลล์ผิวได้เร็วขึ้นกว่าเดิม ตัวนี้เน้นเรื่องผลัดเซลล์ผิวแล้วก็ขาวเป็นหลักนะ แนะนำแค่กลางคืน กลางวันไม่ต้องใช้ เพราะว่าบางทีมันผลัดเซลล์ผิวกลางวันมันเจอแดดเจออะไรบ้านเรามันร้อน มันก็อาจจะทำให้แบบผิวแบบเขาเรียกว่าอะไรหมองแบบเหมือนแสบได้อะไรเงี้ย แนะนำแค่ใช้กลางคืน แต่มันเหมาะกับใครที่แบบอยากฟื้นฟูไวๆ บางคน 40-50 เนี่ยผิวมันจะฟื้นฟูช้ามาก แล้วมันจะหมองคล้ำ ก็แนะนำเอาตัวเนี้ยไปแบบไปลงเลย อันนี้ให้ลงตัวแรก ลงตัวแรกเสร็จแล้วก็บำรุงต่อนะคะ นอกจากนี้เนี่ย บางคนอาจจะไม่รู้ว่ามันมีอีกสักตามแนะนำนะ ให้เป็นกลุ่มเดียวกันแต่แล้วแต่ใครจะใช้ยังไง ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นตัว Vichy Double Glow นะคะ คือตัวนี้เป็นมาร์คที่เป็น peel mask เป็นมาร์คที่สำหรับ ผลัดเซลล์ผิวเช่นเดียวกัน แนะนำใช้ประมาณอาทิตย์ละ2ครั้ง ตัวนี้จะมี AHA นะคะ แล้วก็มีในเรื่องของการปรับผิวกระจ่างใสเช่นเดียวกัน แล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆ เวลาใช้ตัวนี้เนี่ยมันก็คือเหมือนกับที่เราไปมาร์กหน้าแบบผลัดเซลล์ผิว AHA อะไรอย่างเงี้ย บางคนที่เคยไปคลินิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้มันก็จะมีตัวเคมีของ AHA เหมือนกัน แล้วก็มีหินภูเขาไฟที่ช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยน ตัวนี้เหมาะกับแบบดูแลหน้าอยู่ที่บ้านเงี้ย แล้วก็ใช้เนี่ยคือเราใช้สำหรับสูตรผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้ ตัวนี้มาร์กเบาๆนะคะ ทิ้งไว้ 5 นาที อาทิตย์ละ 2 ครั้งนะ แล้วก็ล้างออกนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของผิวกระจ่างใสนะคะ ก็เป็นมาร์กที่เป็นเซตของเรื่องของขาวกระจ่างใส แต่ทีนี้ถ้าพูดถึงเรื่องขาวแล้วเราจะไม่พูดถึงกันแดดก็กระไรอยู่ ตัว Vichy เนี่ยออกกันแดดมาตัวหนึ่งนะคะ ก็คือตัว Ideal นะคะโซเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยมันจะเน้นในเรื่องของ Dry Touch ก็คือเน้นกันแดด SPF 50 แล้วก็เนื้อเนี่ยมันจะเป็น fluid เป็นน้ำๆ แต่ว่ามันจะช่วยในเรื่องของไม่ให้ผิวเหนอะหนะ เพราะว่าปัญหาของกันแดดส่วนใหญ่คือมันจะเหนอะ แต่ตัวนี้ก็คือจะไม่เหนอะ แล้วก็เหมาะกับแบบบ้านเราที่มันเป็นอากาศร้อนชื้นนะคะ ซึ่งร้อนชื้นเนี่ยผิวมันจะค่อนข้างทำให้มันได้มากตอนกลางวัน แล้วก็เหมาะกับผิวมันผิวผสมอะไรเงี้ย เพราะตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการกันแดด แล้วก็ ทำให้หน้าเนี่ยไม่มันนะคะ ก็ถ้าแนะนำใครที่ใช้กลุ่มกระจ่างใสเนี่ยอย่าลืมพลาดไม่พลาดที่จะใช้กันแดด เพราะว่าพอใช้แล้วเนี่ยมันจะทำให้ผิวแบบกระจ่างใสขึ้น แล้วก็ไม่ทำให้หมองคล้ำไปมากกว่าเดิมนะคะ ถ้าไงฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ Vichy นะคะ ตัวเพื่อผิวกระจ่างใสค่ะ สวัสดีค่ะ